กรุผี ทรี ดี เจ้าป่าช้า อาถรรพ์ข้าวบอก เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณดิบ เขาเล่าว่า สวัสดีครับ ผมชื่อดิบ บ้านผมตั้งอยู่หน้าวัดประจำหมู่บ้าน วันนั้นผมไปงานเผาศพของตาเพียน ที่วัดบ้านเรา มันเป็นวัดบ้านนอกจนๆ ก็เลยยังเผาศพแบบเชิงตะกอนกันอยู่ ได้เห็นคนรู้จักถูกเผาร่างแบบนี้ ผมก็นึกทอดถอนใจนัก จู่ๆไอ้หานผู้ช่วยสัปเหร่อของวัดก็เข้ามาดึงตัวผมออกไป ผมเห็นว่ามันเหมือนมีเรื่องร้อนใจ แล้วเราก็สนิทสนมกันมาก ผมก็เลยยอมไปกับมัน มันเล่าให้ผมฟังว่า เผลอทำข้าวบอกที่ลุงสังแกหุงเตรียมไว้หลังเพล หกเสียหายทั้งหมด มันเลยแอบไปหุงใหม่ โดยปกติข้าวบอกนี้ เป็นเครื่องสังเวยให้เจ้าป่าช้า สัปเหร่อจะหุงข้าวบนเตาสามขา เผาไปพร้อมปลามีหัวมีหาง เหล้าขาว และเงินซื้อที่อีกแปดบาท เพื่อให้เจ้าป่าช้ายอมให้วิญญาณผู้ตายได้เข้าป่าช้าด้วย ผมไม่ใช่สัปเหร่อ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติตรงไหน ไอ้หานมันเลยกระซิบบอกว่า ข้าวบอกเนี่ย คนเป็นสัปเหร่อเผาศพเท่านั้นที่เป็นคนหุงได้ แต่ข้าดันทำข้าวนั่นเสียไปหมดอ่ะ ข้าไม่กล้าบอกลุงสังเลยแอบหุงใหม่ แล้วเป็นเพราะความรีบ ข้าเลยเผลอใช้ช้อนตักข้าวใส่กะลาไปตั้งสามช้อน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า มันต้องการบอกอะไรผมกันแน่ ไอ้หานมันทำหน้าเบ้ แล้วบอกกับผมเสียงแหบๆว่า หุงข้าวบอกสามช้อน ต้องมีคนตายเพิ่มจากตะเพียนอีกสองคนนะสิวะ พอได้ยินว่าต้องมีคนตายเพิ่มอีกสองคน ผมนี่ใจแกว่งเลย แต่ก็ปลอบใจไอ้หานว่าเรื่องนี้ รู้อยู่แค่พวกเราสองคน ขอให้มันทำใจให้สบาย แต่ผมกลับนอนพลิกไปมาบนเตียงทั้งคืน มันไม่สบายใจนะครับ นึกโมโหไอ้หานเหมือนกัน ที่ดันมาเล่าเรื่องน่ากลัวแบบนี้ให้ผมรู้ ทำให้ผมต้องมาหวาดระแวงว่า จะมีใครตายอีกสองคนไหม และตอนที่ผมกำลังนอนคิดกลับไปกลับมา ก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูดังปัง ผมสะดุ้งจนตัวลอยขึ้นจากเตียง ใจกระเจิงไปไหนต่อไหน จนได้ยินเสียงไอ้หานร้องเรียก ถึงได้โล่งอกรีบลุกไปเปิดประตู มึงมีอะไรเนี่ยถึงได้มาเคาะบ้านกูดึกดื่นขนาดนี้ ผมเอ็ดใส่มัน แต่พอเห็นท่าทางของมันแล้วก็อึ้งไป หน้ามันขาวเผือด ดวงตาเบิกโพล่ง ลูกตาดำสายไปสายมา ตัวสั่นเทาไปหมด ทำเอาผมสังหรณ์ใจไม่ดีเลย แล้วมันก็พูดกับผมเสียงสั่นขาดห่วง เหมือนคนมีอะไรในคอ เออพี่ดิบ ขอผมเข้าบ้านหน่อย เออเออเอ็งเข้ามาก่อน ผมบอกมันอย่างนั้น มันทำท่าดีใจเหมือนรอดแล้ว รีบเข้าไปนั่งขดอยู่มุมห้องทันที ผมเปิดไฟสว่างโร่ เดินไปรินน้ำมาให้มันหนึ่งแก้ว แต่มันไม่รับ ผมเลยวางเอาไว้ข้างตัวมัน แล้วไต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มันเล่าให้ผมฟังปากคอสั่นว่า มันเข้านอนตามปกติ แต่รู้สึกตัวตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเคาะประตู ผมขออธิบายก่อนว่า บ้านของไอ้หานเป็นกระต๊อบยกสูงสร้างจากไม้ฝาโลงทั้งหลัง มุงหลังคาด้วยใบจาก เพราะฉะนั้นเวลามีคนเคาะประตู เสียงจะค่อนข้างก้อง ไอ้หานมันบอกว่าตอนนั้น มันสลึมสลือ จึงเอ่ยถามออกไป นั่นนั่นใครอ่ะ กูตาเพียน ผมฟังถึงตรงนี้ก็อดขนลุกไม่ได้ เพราะเพิ่งเผาตาเพียนไปเมื่อเย็นนี้เอง เลยท้วงไอ้หานมันว่า มันอาจจะหลอนจนหูเฟื่อน มันบอกผมว่าตอนแรกมันก็คิดอย่างนั้น แต่พอเสียงเคาะย้ายไปข้างฝาบ้าน แล้วหยุดอยู่ที่บานหน้าต่าง มันสาบานกับผมเลยว่า มันเห็นตาเพียนยืนถลึงตามองมันอยู่ ด่ามันว่า ทำอุตริหุงข้าวบอกผิดพิธี จนแกเข้าป่าช้าไม่ได้ จนกว่าจะมีคนตายเพิ่มอีกสองคน แกโกรธมันมาก ที่ทำให้แกกลายเป็นผีเร่ร่อน ที่มาคืนนี้ ก็เพื่อพามันไปเมืองผีด้วยกัน ผมสูดลมหายใจตั้งสติ มองสำรวจอาการของมัน แล้วก็เห็นว่า มันไม่น่าจะโกหก ก็พยายามกล่อมให้มันใจเย็น แล้วให้เล่าต่อว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ หลังจากนั้น ไอ้หานมันซุกหน้าลงกับเข่าตัวเอง ร้องสะอื้นไปด้วยเล่าไปด้วยว่า พอมันได้ยินอย่างนั้น มันก็กลัวจนไม่รู้จะทำยังไง ตาเพียรแกเดินเคาะไปรอบบ้าน พอเดินผ่านหน้าต่าง แกก็สำรอกเอาเมือกดำๆออกมาบ้าง ทำดวงตาหลุดออกมาจากเบ้า ดึงลิ้นตัวเองออกมา ไอ้หานมันบอกว่ามันไม่อยากเห็น แต่ก็เหมือนถูกบังคับให้มอง หนักที่สุด คือตาเพียรแกแหวกท้องตัวเอง แล้วควักเอาเครื่องในโยนเข้ามาในกระต๊อบที่มันอยู่นั่นแหละ ผมกลืนน้ำลายฝืดคอ จินตนาการว่าหากเป็นตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ก็คงมีสภาพไม่ต่างจากไอ้หานในตอนนี้ ตาเพียรแกคงโกรธเอามาก ถึงได้ทำกับคนที่เคยดีๆกันสมัยมีชีวิตอยู่ได้ลงคอ พอคิดได้เท่านี้ ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นดังปัง ทำเอาทั้งผมทั้งไอ้หานสะดุ้งโหยงไปตามกัน ตอนนี้ ผมถึงกับระแวงเสียงเคาะประตูแล้ว ยังไม่ทันถามว่า คนนอกประตูนั้นคือใคร ก็มีเสียงร้องบอก แบบที่ทำให้ผมขนลุกเกลียวตั้งแต่หัวจรดเท้า กูตาเพียร ไอ้หานร้องเสียงสั่นกลัวในลำคอ แถมยังตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าในทันที ผมเองก็ปอดแหกแล้วเหมือนกัน แต่อย่างน้อย การที่ตาเพียรแกเอาแต่ยืนเคาะประตูอยู่ข้างนอก ก็บอกได้ว่า แกเข้ามาในบ้านไม่ได้ ผมเลยเรียกกำลังใจตัวเองคืนมา แล้วทำใจดีสู้เสือ พูดคุยกับแกดีๆตาตายไปแล้วก็อยู่ส่วนผีเถอะไอ้หานมันทำไปเพราะมันโง่ตอนตามีชีวิตอยู่ไอ้หานมันก็ไม่เคยทำให้ตาเดือดร้อนไม่ใช่เหรอครับ มันยังเคยไปช่วยซ่อมบ้านให้ตาด้วยอ่ะจำได้ไหม ทำไมกูจะจำไม่ได้แต่ครั้งนี้มันทำกับกูเกินไป มึงไม่รู้เหรอว่าเป็นผีเร่ร่อนมันทรมาน ต่อให้เป็นแค่ไม่นานมันก็ทรมานเหลือเกินกูแค้นมันนักกูจะเอาวิญญาณมันไปมึงส่งมันออกมาให้กู ตาเพียรแกขู่อาฆาตถึงขนาดนี้ เรื่องไม่จบง่ายๆ แกอาจจะกลายเป็นผีอาฆาตที่ฆ่าคนอีกสองศพเพื่อให้ตัวเองได้เข้าป่าช้า พอพิจารณาว่านอกจากไอ้หานแล้ว ก็มีผมนี่แหละ ที่รู้เรื่องข้าวบอกของแก ผมสะท้านไปทั้งตัว กลัวว่าตาเพียรจะเหมาเอาผมเข้าไปร่วมด้วยอีกคน พอสิ้นความคิดตาเพียรก็หัวเราะด้วยน้ำเสียงที่ชวนวังเวง แล้วบอกผมว่า เฮ้ <laughs> กูก็กะจะมาเอามึงไปอีกคนนั่นแหละไอ้ดิบ ผมกลัว จนขนลุกซู่ไม่หยุด เพราะตะเพียนยังเคาะประตูไม่หยุด แถมยังเขย่าลูกบิดแรง จนเหมือนลูกบิดจะหลุดออกไปทั้งประตู ผมวิ่งปราดไปที่ประตู คอยดึงยื้อลูกบิดลูกนั้นไว้ พร้อมกับตะโกนบอกไอ้หานให้เข้ามาช่วยกัน แต่มันเอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุก ร้องไห้ตัวสั่นละลิกอยู่ที่เดิม ท่าทางไม่ได้เรื่องของมัน ทำให้ผมนึกสงสัยขึ้นมาว่า มันใช้วิธีไหน ถึงหนีตะเพียนมาถึงบ้านผมได้ ในเมื่อกระต๊อบของมันอยู่ตั้งท้ายวัด ตาเพียนที่เหมือนรู้ความคิดของผม แกหัวเราะสะใจ ก่อนพูดกับผมว่า <laughs> มึงไม่ลองถามมันดูละว่า มันหนีกูมาได้ยังไง ผมหันไปจ้องไอ้หานตาเขม็ง แล้วก็เพิ่งสังเกตมันอย่างละเอียดอีกครั้ง มันมาเท้าเปล่า แต่ฝ่าเท้ากลับไม่เปื้อนดินโคลนแม้แต่สักนิดเดียว ไอ้หานมันเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยแววตารู้สึกผิด ใบหน้าของมันซีดเผือด มันกระซิบบอกกับผมว่า ขอขอโทษนะพี่ดิบ ที่ไม่ได้บอกพี่ ก่อนที่คอของมัน จะค่อยๆบิดผิดรูปจนได้ยินเสียงดัง กรอบ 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 ดวงตาของมันเบิกโพลง ริมฝีปากอ้ากว้าง จนกระทั่งลำคอหมุนได้รอบ ผมเห็นอย่างนั้น ก็แหกปากลั่นด้วยความหวาดกลัว แล้วหมดสติไปในทันที ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในตอนสายของอีกวัน เชื่อไหมว่า ผมดีใจจนร้องไห้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ต้องมารู้ข่าวการตายของไอ้หาน ที่ลุงสังเป็นคนไปเจอศพของมัน เอ้ยไม่รู้ไอ้หานมันล้มตกจากกระต๊อบอีท่าไหน หัวถึงได้ไปขัดอยู่ที่ช่องบันไดจนคอหักตาย แถมไอ้จอเด็กแว้นที่ชอบพาพวกขับรถคึกคะนองตอนกลางคืนก็รถล้มคอหักตายอีกคน พวกที่ไปด้วยกันเนี่ยมันบอกว่าเห็นผีไอ้หานยืนคอหักพับอยู่บนไหลทางแล้วก็วิ่งไล่รถไอ้จอจนรถเสียหลักล้มไป หลังจากนั้น คนเขาเลยลือถึงความเฮี้ยนผิดปกติของไอ้หาน ว่าเพิ่งตายเป็นผีเมื่อคืนแท้ๆ ก็หลอกคนจนตายได้ซะแล้ว ผมแอบคิดในใจว่า เมื่อคืนไอ้หานมันไม่ฆ่าผม มันเลยต้องไปฆ่าคนอีกคนให้ตาเพียน เพื่อชดใช้ละมั้ง พอเรื่องมันร้ายแรงขนาดนี้ ผมเลยไม่กล้าเล่าต้นเหตุของเรื่องให้ใครฟัง ได้แต่หวาดหวั่น แล้วก็สังเวชใจว่า มีศพเพิ่มถึงสองศพในชั่วข้ามคืน เพียงเพราะอาถรรพ์ข้าวบอกของตาเพียนเท่านั้นเอง เวรกรรมแท้ๆ แล้วเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า โลกหลังความตายนั้นมีจริง ฝากช่วยสนับสนุนช่องกรุผี ด้วยการแชร์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกรุผีได้ทั้งสองช่องทาง ทั้งเพจ Facebook และในช่อง YouTube อยากให้ทำเรื่องไหนบ้าง ลองนำเสนอมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ